อ่ะทีนี้ไปแลกกันต่อนะคะพี่เบาเกลี้ยงค่ะกลุ่มทำพิษประมงกฎหมายในอ่าวปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็เริ่มระบาดหนักกันแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ซ่อนชนแล้วก็ประมงเนี่ยสามารถตรวจยึดลอบไอโง่ได้แล้วมากกว่า500ลูกเลยค่ะ
ครับ ครับ
หลังจากที่ชาวประมงตำบลแหลมตะลุมพุกและก็ตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกของอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะได้ไปแจ้งกับสำนักงานประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนแล้วค่ะเพราะว่ามีคนที่กระทำผิดลักลอบใช้เครื่องมือผิดกฎหมายนะ เขาเรียกว่าอะไรนะลอบพับได้หรือว่าไอ้โง่อะไรพนันและอวนรุ่นอวนลอมมาจับปลาเครือค่ะโดยชายใบจักเรือตีโคลนเลนหลายปลาเครือออกจากที่เขาลอบอยู่ในรัวเลยนะทำให้ไม่สามารถทำการประมงได้ด้วยเครื่องมืออวนลอยค่ะซึ่งก็เป็นเครื่องมือประมงที่ถูกกฎหมายที่เขาทำกันอยู่สำนักงานประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชก็รวมกับซ่อนชนค่ะหน่วยป้องกันแล้วก็ปราบปรามประมงทะเลปากพนังแล้วก็อาสาสมัครผู้ช่วยปฏิบัติงานพนักงานเจ้าหน้าที่หรือว่าชปภ.ประมงค่ะก็ได้มีการออกปฏิบัติการไปตรวจสอบพื้นที่แล้วก็ไปยึดลอบไอโง่ได้ว่า500ลูกเลยค่ะซึ่งลอบไอโง่เนี่ยเป็นอ้วนตาที่ใช่ไหมพอเวลาไปจับแล้วมันจับได้ถูกชนิดถูกขนาดเลยค่ะโดยเฉพาะสัตว์น้ำไวออนเนี่ยก็ติดมาเป็นจำนวนมากแล้วก็แต่ละลูกเนี่ยมีความยาวประมาณ10
อืม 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 ครับ
เมตรค่ะสามารถทำลายสัตว์น้ำไวออนแต่ละครั้งได้จำนวนมากเลยเจ้าหน้าที่ก็นำของกลางลอบไอโง่นี่แหละไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.ปากพนังเพื่อที่ว่าจะไปสืบหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ
อืม ครับจริงๆต้องไปจับมาแต่คนที่ค่ายครับน้องยอมนะ
นั่นแหละ
ต่อมานายสราวุธวรรยานนท์นะครับหัวหน้าหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งจากซ่อนชนปากซ่องว่ามีผู้ลักลอบทำการประมงผิดกฎหมายบริเวณตำบลลำพูนแล้วก็ไปกับตำบลปากพูนนะครับตำบลท่าศาลาก็ได้รวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกตรวจปราบปรามกระทำผิดนะครับสามารถยึดอวนลากผิดกฎหมายนะครับที่ใช้อวนตาเล็กกว่า 2.5 เซนติเมตรจำนวน2ลำแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้2คนในขณะที่กลุ่มประมงพื้นบ้านแซงวิมานตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังที่มีอาชีพ ห้าห้อยกระพงนะครับนะเอา
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องของการช่วยกันดูแลทรัพยากรทางทะเลเพื่อได้กินนานๆนะ
นั่นแหละ
ถ้าเรากินยับยับแป๊บเดียวก็หมดนะครับ สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ไปหมดสัตว์ใหญ่ก็ไม่มี
นั่นแหละค่ะ